สวัสดีครับอาลวัยมังกลาบาตีเต็มนสามาแล้จีเนตรัสราลปอพัชเชยต็ขแซงหางโก้าเลมีรอเตจ่าปมาเชปเาร์เโอเคที่มาโซเย่พยาชนะที่ะสมสระเอเนาะจีเนสระเอละลปอพัชเชยบบเชปาร์เรลปอบนคํมาออเอเอโอเคเนาะออเอโซเย่เอเอ,เอะไรนะจีเนสระเอโซเย่กอเอเก កអេដូច្នេះកលុបត្រួយមែនណូកអេកចអេជចអេជដអេដេដអេដេតអេតេតអេតេបអេបេបអេបេអអាអេអ โออเอโอเคเนาะนัดคราเราจะดูพาแมคอเอเกจ A อเอเจโดเอเดตอเอเตบอเอเบปอเอเปโอเอเอโอเคเนาะนัดครูกะมีดตบีแนะสระเอโซเยขอเอเคขอเอโซเยเคเราทาไหมเนาะขอเอเค ฉ <Bard iff> <พ>อเ <als> awesome. อเฉขอเอเฉขอเอเทถอเอเทผอเอเพผอเอเพฝอเอเฟฝอเอเฟสอเอเซสอเอเซหอเอเฮหอเอเฮนัดคอราดูพามะขอเอเค ฉอเอเฉถอเอเทผอเอเพฝอเอเฟสอเอเซหอเอเฮนักกูกะอันนี้แบบีเนสระเอเนาะสาระเป้าได้คำมาคอเอเคอันนี้แบบีเนสระเอโซเยคอเอเคเอลิมูทวามาพิบาร์เนคอเอเคงอเอเงเงอเอเงชอเอเฉ ซอเอ ientes, ชซอเอเซซอเอเซทอเอเททอเอเทนอเอเนนอเอเนพอเอเพพอเอเพฟอเอเฟฟอเอเฟมอเอเมมอเอเมยอเอเย ยอเอเจรอเอเรรอเอเรลอเอเลลอเอเลวอเอเววอเอเวฮอเอเฮฮอเอเฮอ่านกันครับเราดูภาพไหมคอเอเคงอเอเงชอเอเชซอเอเซทอเอเท นอเอเนพอเอพฟอเอฟมอเอเมยยอเอเยรอเอเรลอเอเลวอเอเวฮเอเฮโอเคนัตากาบีในสระเอแบบเชี่วป่าเรยนั่นคู่กับพยาชนะที่ประสมสระเอนาะยีในสระเอสัลปปาพชแบบเชี่ยวป่าเลยสัลปปาในค่าหมาอ่อเอเอ โอเคเนาะอะไรบ้างบีนัสราเอสวยเยกอเอเก้กเอเกจอเอเจจอเอเจดอเอเดดอเอเดตอเอเตตอเอเตบอเอเบบอเอเบปอเอเปปอเอเปอปเอเอ อ a อโอเคนอนคารดูพามกอเอเจเอเจดเอเดตเอเตบเอปเอเป A นักกูกะมีแต่ีเนสระเอาปอได้ขำมขอเอขขอเอโเยเขลดทวนไมเนาะขอเอข ฉอเอเฉฉอเอเฉอออถอ,อถเอเถถอเอเถผอเอเผผอเอเผฝอเอเฝฝอเอเฝสอเอเสสอเอเสหอเอเหหอเอเหนะะ after, <practition Maria> ้องนักเราจะดูภพไหมขอเอเขฉอเอเฉ ถ h เอเถ๋ผอเอเผฝอเอเฟสอเอเสหอเอเหโอเคเนาะนนั no ่นคือกาอันนี้แบบจีนนะสระเอสารอปแต่ำมาคอเอโซเยเคเราทอยไหมคอเอเคงอเอง่งอเอเง่ชอเอเชชอเอเชซอเอเซ ทอเอเซทอเอเททอเอเทนอเอเนนอเอเนพอเอเพพอเอเพฟอเอเฟฟอเอเฟมอเอเมมอเอเมยอเอเยยอเอเยรอเอเรรอเอเร ลอเอเลลอเอเลวอเอเววอเอเวฮอเอเฮฮอเอเฮโอเคน้าน้าเดี๋ยวขอลดูพาพแม่คอเอเคงอเอเงชอเอเชซอเอเซทอเอเทนอเอเนพอเอเพฟอเอเฟมอเอเม ยอเอเยรอเอเรลอเอเลวอเอเวพอเอเฮโอเคมินิสกลอรี่จิมแลวติสวยเททอเอเทโซรากาแลวติเนาะรอบทุกกาทะเลทออะทะลอเอเลทะเลทะเลโซรากาเปเลปูทะเลปออูปูทออะทะลอเอเล ปูทะเลเป็นแหลกันนาเกเรกอเอเกรอเอเรเกเรสุรากาสโตรตีเวทีวอเอเวทออีทีเวทีเซมีเวลาวอเอเวรออาลาเวลาเวลาสุราการ์อชัยเนาะเฮฮาฮอเอเฮฮออาฮาเฮฮาเจ้สวยสุญญันเชเนาะ နာကူကတာခေတာအတာခေတာခေဆူရကာမျက်စိသွေဒီနော်โอเคဒီတိတ်ခန်းစာမှကတော့ဒီလာနံပါတ်စောက်တာမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တိတ်ခန်းစာမှာပြန်လဲဆိုကြမှာစဝါဒီครับ